มึงออกมึงออกมึงออกออกออก มากลัวนี่เว้ย สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ พามาปลูกมันครับพี่น้อง บ่ได้ไปยกย่อครับพักย่อไปจักมือพี่น้องพักย่อไปมือนึงครับวันนี้ อาการหนักแห้งครับกลับจากบึง บึงยามาพี่น้อง อาการหนักแห้งพอดีมาปลูกของอ่าป้าแอลครับปลูกมันของป้าแอลครับวันนี้ นะครับ บึงช่วงกะสิประมาณ บ่โดนนะครับประมาณชั่วโมงกว่าๆครับแล้วพี่น้องปลูกมันมันไอ้
สำปะหลัง
มันสำปะหลังนี่นะพี่น้อง นะครับ ปลูกป่าครับนี่ครับ พากันไปเก็บตัวเก็บตัวน้ำกันหมู่บ้านพี่น้องเลย เด็กปลาคนละ ไปเอา ไปเอาได้ปลาเด็กปลาคอตัวหนึ่งพี่น้อง ไปจุบกันเลยมันปลาสอยได้สิบกว่าตัวพี่น้อง พากันไปเจ็บตัวหมู่บ้านครับ ไปคือเก่าพี่น้องไปคือเก่า บ่หนาครับ นี่เปิดกับไปคือเก่าครับติดบ่ติดกับไป ครับคนมักมวน มื่อนี้ก็พักไว้จักมือครับพี่น้องมาปลูกมันกันครับ ช่วงนี้น้ำก็ บ่ค่อยไหลแล้วพี่น้องหายากครับ <laughs> มาหาอะไรหนูนะพี่น้องนี่ ไปน้ำไหนน้ำก้นไปครับเนี่ยนุก กลับมาครับก็ มาบ่ได้พี่น้องของมันอยู่ในน้ำนะครับ ปลามันมันอยู่ในน้ำมันก็บ่ฮู้คือกันเพิ่นก็จัดเต็มที่ครับเฮาก็ไป ไปม่วนไปหยังพี่น้องครับมันอาจสิบ่ได้อย่างที่เราคาดหวังไว้ ครับบ่หน้าก็ยังไปคือเก่าครับพี่น้อง ประมาณก็สิมีนี่กับนี่พี่น้องนี่ นี่ครับ ตรงกลางคือสิ ปลูกบ่ได้แล้วล่ะ เพราะว่ายามน้ำน้ำฝนฝนมาพี่น้อง
ฝนมาน้ำท่วม น้ำมันขังมันตาย
น้ำมันขังครับ ข้างหลังขังจะเป็นพวกนี้พี่น้องพวกปลาปลาอ้อยปลาอย่างนี้นะครับ ครับใส่ไอ้ เครื่องกระถางครับพี่น้อง
กระบะ
กระบะ อยู่นี่มันกระบะ เอาไปเสียบมันพี่น้อง ปลูกไปพี่น้อง ทางไหนปลูกมันก็โทรมาได้พี่น้องรับจ้างปลูกมันอยู่ครับช่วงนี้ ช่วงน้ำบ่ทันมีพี่น้อง ครับเดี๋ยวยังรุ่นไปรุ่นกันต่อพี่คลิปหน้าพี่น้องห้ามบ่หนาบ่บ่อย่างมันหมานก็บ่บึงยาพี่น้องเดี๋ยวพอกันต่อครับผม